ค้าที่ดีคืออะไรนะครับผมเข้าไปที่ตรง TikTok Shop แล้วผมไปที่คำว่าตลาดสินค้า องค์ประกอบในการที่ผมจะเอาสินค้ามาขายเนี่ยผมจะดูอะไรบ้าง สินค้าที่ดีสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราทำคลิปติดคลิปดี แต่สินค้าหมด สินค้าโดนปิดการทำงานรีวิวห่วยนะครับเป็นไงครับ มันก็จะไม่ passive ทันที เพราะว่ามันจะตายทันที คลิปนั้นเนี่ยก็จะได้แค่วิวแต่ขายของไม่ได้นะครับ เราก็จะดูอย่างแรกเลยหนึ่งนะครับรีวิวดีหรือเปล่านะครับสินค้าดีคนก็รีวิวดี อันนี้ต้องมองด้วยนะครับว่าคนซื้อไปเนี่ยเขาจะได้ของที่ดีหรือเปล่านะครับถ้าสินค้าห่วยรีวิวห่วยเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่สินค้าชิ้นนั้นเนี่ยจะถูกปิดโดย TikTok เนี่ยก็มีสูง อันต่อมาก็คือนะครับเราก็จะดูยอดขายครับ อย่างนี้เนี่ยมียอดขายอยู่ 8,679 ชิ้น เราเห็นยอดขายประมาณนี้เราก็รู้สึกว่ายังไงบ้าง สินค้ามันต้องดีแน่นอน ขายได้เป็น 8,000 ชิ้นเนี่ยนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเอาไปทำตัวนายหน้านั่นเองนะครับ อันต่อมาก็คือสต็อกแน่นครับ อย่างนี้เนี่ยสต็อกคือ 12,000 กว่าชิ้นนะครับ มีสต็อกเยอะขนาดนี้เนี่ยเราขายไปเป็นปีเนี่ยเขาก็มีของเติมสต็อกตลอดเป็นไงครับ เราก็รู้สึกว่ามันจะสร้างรายได้ให้เราเป็น passive แน่นอนครับ